อยู่กินกันมา ตั้ง5-6 ปี รักกันหวานมันสุขี คนดี เอาจำไม่ได้วะเอ้ยเอาใหม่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 
อ้าว
เอาใหม่
วันนี้เราก็มาพบกันกับนะครับ เอ้ย ชื่อพี่ชื่ออะไร
แบงค์วรพงศ์
แล้วก็ช่างแมนนะครับวันนี้เรามาเจอกัน คันนี้ทำอะไร
อันนี้เช็คเบรกครับเบรกมีอาการมีเสียงดัง
เดี๋ยวเราไปดูกันเกิดจากอะไรเบรกถึงดังไป นี่ครับอาการเบรกมีเสียงดังนะครับเวลาขี่ไปมีเสียงดังครับนี่ลูกค้าใช้เบรกจนผ้าเบรกหมดเลยนะครับ เลยไปสีกระจานเบรกนะครับนี่ ถ้าเราแจ้งเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วนะครับเราก็ต้องเจียจานเบรกด้วยนะครับว่าตอนนี้จานเบรกน่าจะเป็นรอยครับ นี่ครับนี่ผมถอดมาให้ดูแล้วแน่ ใช้กันจนผ้าเบรกหมดเลยครับตอนนี้เบรกมันได้มีเสียงดัง นี่ครับ เล็กกับเล็กสี่กันนะครับเลยให้มีเสียงดังนะครับคันนี้
ครับสุดท้ายนี้ใครที่ติดปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่มุม
ขวามือนะครับขวามือ
ด้านขวานะครับแล้วฝากน้ำหอมพระพายกลิ่นอโรมา
ครับผม
กลิ่นหอมนิ่มๆครับ
หอมธรรมชาติครับผมเอาไว้ในรถ
ตะกร้าด้านล่างด้านซ้ายเลยครับ
ซ้ายมือ งั้นก็ฝากไว้แค่นี้นะครับมีอะไรก็กดติดตามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ